กรมทะเลและก็ชายฝั่งนะคะ จับตาการเกิดปะการังฟอกขาวค่ะ ในบริเวณแนวปะการังเกาะหนูเกาะแมว รวมไปถึงเกาะขามของจังหวัดสงขลา หลังจากที่พบว่านะคะเกิดปะการังฟอกขาวที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ จากการเปิดเผยของเจ้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างสงขลาค่ะ เฝ้าระวังการเกิดปะการังฟอกขาวบริเวณแนวปะการังเกาะหนูเกาะแมว และเกาะขามของจังหวัดสงขลา ซึ่งจากการสำรวจแนวปะการังด้วยสายตาด้วยวิธีการดำน้ำลึกเบื้องต้น พบว่าเกิดปะการังฟอกขาวและก็สีจางลงนะคะในบริเวณดังกล่าวนอกจากนี้นะคะการพบปะการังฟอกขาวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สีจางลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีความปกติแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริเวณเกาะขามนะคะพบปะการังฟอกขาวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีจางลงเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีความปกติแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปะการังที่พบฟอกขาวและสีจางลงนะคะได้แก่ปะการังกลุ่มรังโขด ปะการังดอกกระหล่ำ และก็ปะการังช่องเล็ก ซึ่งจากการติดตามนะคะเรื่องของอุณหภูมิน้ำทะเลด้วยวิธีการวาง Data Temperature Logger ระหว่าง หนึ่ง พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนพบว่าอุณหภูมิน้ำทะเลมีค่าเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหกเก้า และก็น้ำทะเลมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคม และเริ่มมีแนวโน้มลดลงในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ดังนั้นเพื่อเป็นการเฝ้าระวังการเกิดปะการังฟอกขาวบริเวณแนวเกาะหนูเกาะแมว และเกาะขามของจังหวัดสงขลาค่ะ ทางเจ้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง จะเร่งดำเนินการสำรวจและก็ติดตามสถานการณ์ทุกๆ สิบห้า วัน เพื่อเฝ้าจับตาปรากฏการณ์นี้นะคะว่าจะดีขึ้นหรือมีแนวโน้มที่แย่ลงกว่านี้ค่ะ